ช่วงหลังเนี่ย ผมพูดถึงหุ้น Apple ในไลฟ์เยอะนะ เพราะว่า โอเค ส่วนตัวก่อนเอาเริ่มต้นก่อนนะครับ ผมอะไม่ได้ถือหุ้น Apple นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้มาเชียร์หุ้นนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ Apple นอกจากกูเสียตังค์ให้มันเพราะเป็นลูกค้านะครับ <laughs> แค่นี้นะ คือ Apple เนี่ยช่วงหลังๆมาเนี้ยประมาณ 1-2 เดือนนะครับ ผมเห็นสัญญาณที่พยายามเปลี่ยนตัวเอง ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยทีม Apple AI เนี่ย โดนโละแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า Apple เนี่ยคือเขาได้เปรียบมากเรื่องของ AI นะ เพราะว่าเขาเริ่มพวก Siri มาก่อนนะครับ Siri เนี่ยเป็นอะไรที่ล้ำมากนะ ตอนที่ผมใช้แบบ iPhone 6 อะไรพวกนี้คือแม่งมาแรงมาก แต่มันก็เป็นอย่างนั้นอะมาโดยตลอดเลยคือแม่งแทบไม่มีอะไรพัฒนาเลยนะครับ จนกระทั่ง ตอนนี้เขาก็โละทีมนะว่าแบบเอ้ยมันไม่ได้แล้วว่ะจะขาย AI แล้วแบบตัวเองมันไม่มีอะไรเลย พูดตามตรงอะล่าสุดอย่างเงี้ย คนที่ทำงานผมอะเขาใช้ Samsung Galaxy AI อย่างเงี้ยโหแม่งดีกว่า Apple AI แน่นอนอะ100%นะครับ ซึ่งมันเป็นภาพเนี้ยหุ้น Apple มันไม่โอเคอยู่แล้วนะครับเขาก็โละทีมไม่มันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ว่าเอ้ยเขาก็พยายามปรับปรุงอะไรใช่ไหมอ่ะล่าสุด ออก Apple Car Ultra ใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยมันก็แค่ Apple Car ป่าวะ มันอันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่ามันไม่ใช่แค่ Apple Car นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Apple อ่ะเขาลงแรงลงเงินไปกับตัวรถยนต์ไฟฟ้าของ Apple เองนานมากนะครับ แล้วเขาก็ไม่ทำต่อนะครับโละทิ้งไปนะ ด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่รู้แหละ สุดท้ายเนี่ยเขาก็กลับไปนะครับ ออกมาเป็น Apple Car Ultra นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณใช้พวกรถหรูอย่าง Aston Martin อะไรพวกนี้แล้วคุณใช้ Apple อ่ะ มันสามารถแบบ plug in แล้วก็กลายเป็นแบบรถล้ำๆได้เลยนะครับ ซึ่งผมว่าเฮ้ย ตัวนี้มันก็น่าสนใจนะครับ อาจจะแบบไม่ต้องลงทุนหนักๆ กับโรงงานทำรถยนต์ไฟฟ้าเองก็ได้นะครับ เพราะว่าธุรกิจรถยนต์เนี่ยมันแข่งขันกันสูงมากอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะต้องมาแข่งกับฝั่งจีนเนี่ยโอ้โหสู้ยากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด คุณมาอยู่ฝั่ง plug in แทนแบบว่าเฮ้ยไม่ว่าจะรถคันไหน ถ้าเกิดว่าคุณใช้รถหรูต้องมี Apple Car Ultra เนี่ยอาจจะเป็น position ที่ดีกว่าสำหรับ Apple ก็ได้นะครับ ผมว่าพวกนี้มันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างโอเคแล้วกันสำหรับในฝั่งของ Apple นะ เพราะว่าเอ้ยถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยโอเคใช่ไหมแต่ว่ามันมีทิศทางของการปรับเปลี่ยนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดในอนาคตมันออกมาดีขึ้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นยุคทองใหม่ของ Apple ก็ได้